มันกินปลาเข็งพี่น้อง ท้องมันกินปลาเข็งพี่น้องนะ มันออกบ่ได้พี่น้อง เช้านะ ยามเบ็ดพี่น้อง หมานพี่น้อง หลังนะ ยามได้สองหลังพี่น้อง หลังที่สาม บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เบ็ดพี่น้อง ยามเบ็ดยามเช้า <laughs> น้อง เข็งเยอะเลยพี่น้อง ยามเมื่อคืนนี่บ่ถืกพี่น้อง โอ้โห ตกเลยพี่น้อง ดินเดียวเดียวเดียวพี่น้อง ต้องฟ้าวไปให้มันฮอดจุดพี่น้อง บ่ได้เอาหยังมาใส่พี่น้อง จุดอันตรายพี่น้อง ตื่นสายอยู่พี่น้อง เช้านี่ ว่ามันสิบ่ถืกไงเนาะ ไว้นี่ก่อนพี่น้อง ไปปลดพี่น้อง คืนบ่ได้จักโตพี่น้อง คืนนี้บ่ได้จักโต ตอนเช้ามาถืกพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่สามหลังพี่น้อง ยามอยู่สระเฮานะพี่น้อง สามสี่หลัง ปลานิลเฮาพี่น้อง โอ้ ปลานิลเลี้ยงเฮา ปลานิลยังตัวส่ำนี้ตัวนี้ บ่เอาพี่น้อง ปลดปากมันพี่น้อง เช้านี้หมานอยู่เนาะ ปลาเข็ง เออ โอ้ย ปลาตัวนี้มันเข้าลวกได้นะพี่น้อง เราต้องได้ผ่าออกพี่น้อง มันกินปลาเข็งอยู่ในท้องมันพี่น้อง เราสิผ่าท้องมันออกพี่น้อง มันอยู่ในพุ้นนะพี่น้อง มันกินปลาเข็ง นี่แหละปลาเบ็ดยามมื้อเช้าพี่น้อง เข็งใหญ่กับปลาค้อตัวหนึ่งพี่น้อง ค้อก็ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง สามโตบ่แล้วพี่น้อง ปลาเข็งเนี่ยมันอยู่ท้องมันตัวหนึ่ง เช้านี้ก็เป็นสีมัวๆ แท้พี่น้อง ก็ฝนบ่ตกดอกพี่น้อง พายุ มันไปเข้าทางใดก็บ่ฮู้พี่น้อง เป็นมัวๆ ตกมื้อใดล่ะ ก็รอเบิ่งพี่น้องว่าสิได้ ปลาสิเข้าแยง ปลาสิเข้าโต่งบ่พี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ